สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบทุเรียน <laughs> ตอนนี้นะฮะตัวกบชายน้ำของพี่กบนะฮะ ก็แตกใบอ่อนนะแตกยอดมาดีมากเลย ก็เมื่อวานก็ได้มีการใส่ปุ๋ย สิบห้า ห้า ยี่สิบ แล้วก็ หว่านผสมยิปซั่มเลยนะจะมีร่องรอยอยู่นะครับ อ่านะแล้วก็ มาดูนะฮะว่าโอ้โห ให้น้ำทุกวันนะครับทุเรียนเล็กนะให้น้ำทุกวัน ก็แตกยอดดีแบบนี้ นะฮะ นะทุเรียนโคกก็คือลูกลังนะครับ อ่ามาดูต้นที่สองครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ สำคัญมากเลย ดินนะโครงสร้างของดินนะสำคัญมากๆเลยฮะ พอดินแบบเรียกว่าไม่แน่นนะครับไม่แน่นมากนะทุเรียน ก็รากก็เดิน รากเดินได้ดีนะครับหาอาหารได้ดีแล้วก็เนี่ยฮะร่องรอยของเมื่อวาน ก็มีการหว่านยิปซั่มผสม สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับเป็น <coughs> ปุ๋ยเคมีนะ สิบห้า ห้า ยี่สิบ กับยิปซั่มนะฮะ คลุกผสมด้วยกันเลยแล้วหว่านไปแล้วครับเมื่อวานนะครับ มาดูเช้านี้ก็โอ้นะครับใบอ่อน แตกยอดแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ แตกยอดทุกต้นเลยนะครับ มาดูต้นต่อไปครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อ่านะฮะเขาได้แดดได้น้ำได้แดดได้น้ำเนี่ยทุเรียนจะโตเร็วมากนะครับ หน้านี้หน้าแล้งนะฮะก็ แล้งแล้วครับแต่ว่าเราให้น้ำทุกวัน อ่า ก็ให้น้ำประมาณสัก สิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับ สิบห้า สิบห้านาทียี่สิบนาทีประมาณนี้แล้วแต่ แล้วก็จะเห็นนะฮะตรงนี้ครับ เอ่อเอาพวก อันนี้มาคลุมไว้ด้วยนะ ใบไผ่คลุมหน้าดินนะครับ แต่ก็ต้องระวังเชื้อรานะฮะ ต้องดูมันดูบ่อยๆนะครับต้องเข้ามาดูสังเกตดูบ่อยๆโอ้แตกยอดดีนะครับแล้วก็จะมี อาจจะระวังเรื่องเรื่องเพลี้ยเรื่องแมลงเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องหนอน แมลง ก็ปลูกไม่เยอะมันก็เลย ได้เอาใจใส่ในเรื่องตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะ อืม เครื่องตัดหญ้าเสีย <laughs> ซื้อมานะโอ้ มีช่างเยอะนะก็เลยซื้อเครื่องใหม่ๆมาเนี่ยทำซะเสียหมดเลย ผมก็งงมากเลยคนตัดหญ้า อ่ะอันนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็โอ้มีร่องรอยเยื่อซ้ำนะขาวๆครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็ ที่แต่งกิ่งไว้อะที่ตัด ต้นนี้นะที่ บังคับโครงสร้างเขาให้มีต้นเดียวนะตอนนี้ก็เริ่มมีมียอดแล้วนะอ่านะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไอ้ต้น เขาเรียกว่าคุณนายแหวนเพชร ตอนแดดมาดีๆนะโอ้ดอกสีเหลือง ตรงนี้ ปลูกง่ายนะครับ นะลองลองปลูกไว้คลุมดินด้วยนะ ลองดู นี่ นี่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เริ่มมียอดแล้ว เริ่มมียอดมาแล้ว อันนี้เขาเหมือนเขางันงันยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็ยอดมาแล้วนะครับ อืม กบชายน้ำ ก็มีที่โล่งตรงนู้นก็จะเอาไอ้ สายพันธุ์เรียกว่า เหมือน ท้องถิ่นอะไรเงี้ยเอามาลงนะครับพวก กบต่างๆนะ อันนี้โอ้ อันนี้ใบใบกลางนะครับเป็นใบเพสลาดแล้วนะครับ อันนี้มาไวกับเพื่อน เดี๋ยวให้เขาตั้งหลักนิดหนึ่งนะเขาจะพุ่งเลยนะ ไซส์ขนาดนี้เดี๋ยวพุ่งนะครับ อันนี้จะรู้สึกว่าจะงานงานนิดหนึ่งแต่ยอดมาแล้วนะ ยอดมาแล้วเริ่มมียอดแล้ว นะ ให้ปุ๋ยทางดินแล้วนะครับ ยิปซั่ม แต่โครงสร้างเขาโตนะต้นนี้นะครับ ตอนนี้มีไม้หลักตรงนี้ด้วยนะติดตามนะว่าเขาจะพุ่งขนาดไหนนะครับ แต่งกิ่งแล้วด้วย นี่ก็ยอดกำลังจะมานะครับต้นนี้ อันนี้มีต้นมะละกอด้วยนะครับ มะละกอใกล้ออกดอกแล้วนะ โอ้โห นี่มากับ ทุเรียนนะเข้ามาในจากหลุมไอ้อะไรนะถุงทุเรียนนะมาด้วยกัน ก็เลยถือโอกาสแยก มะละกอออกมา มะละกอนี้ไม่รู้สายพันธุ์อะไร งามมากนะครับงามเพราะอะไรครับเพราะได้ปุ๋ยทุเรียนนะเนี่ย ทุเรียนกินอะไรเขาก็ได้ด้วย แล้วงามมากๆเลยใบผมไม่เคยปลูกมะละกอได้กินเลยนะ แต่ว่าโอ้โห วันครั้งนี้นะต้นนี้น่าจะได้นะน่าจะได้ผลนะครับ แล้วต้นเขาสมบูรณ์มากๆเลยนี่ครับดูฮะทุเรียนอยู่ตรงนี้ นี่ครับ แต่มะละกอต้นมะเลือแล้ว ถ้า ถ้าเขาขยายพันธุ์ได้เนี่ยมีดอกแล้วฮะเริ่มมีดอกแล้วครับ ประมาณสัก ห้าเดือนเนี่ย มะละกอเนี่ยเริ่มมีดอกแล้ว โอ้ เขาปลูกต้นมีอยู่ต้นเดียวเนาะ ก็น่าจะได้ผล หามานานนะครับแต่พอเวลาได้คือไปซื้อพันธุ์เข้ามาเนี่ยก็ไม่งามไม่ดีฮะอันนี้พันธุ์ที่มันหลงมากับต้นทุเรียนนะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ยกลับได้ผลขนาดนี้ต้นงามแบบนี้ เนาะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป มะละกอ นะครับ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ อ่านี่ก็ทุเรียนก็ อันนี้ก็โอเคเนาะอืม เดี๋ยวก็คงมียอดตามมาเรื่อยๆนะครับเขาก็ ยอดมาทุกเดือนนะครับอืมยอดแตกมาทุกเดือนครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นสุดท้าย โอ้โหเนี่ยมีร่องรอยเมื่อวานนะครับหว่านปุ๋ยก็ยิบซ้ำไป อันนี้ใบ ใบเยอะมากนะครับ เขาก็น่าจะส่ง อ่าเจอแล้ว เจอแล้ว <coughs> นี่นะฮะมาทำ หนอน ตัวนี้นะครับ ใครรู้มั่งนี่คืออะไรครับ อ่าอืม ถ้าเราไม่ดูนะเดี๋ยวก็มากินยอดอ่อน น้อยต้นก็พยายามนะครับ ดูทุกวันครับเพื่อนๆครับเดินดูทุกวันนะถ้ามีเวลาก็เดินดูอย่างใกล้ชิด โอเคเนาะวันนี้ บรรยากาศนะที่ไร่ ก็จะมีพื้นที่อีกที่หนึ่งนะตรงนี้ว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลงแบบจะเรียกว่าผสมผสานทุเรียนผสมผสานนะเอาหลายๆสายพันธุ์ ฮะ จะ เน้นแบบ ให้มันมีหลายๆสายพันธุ์นะครับเพราะว่าที่เราน้อย นะครับ อันนี้ก็ทางเข้า ในสวนนะครับ อันนี้ทางเข้าด้านข้างนะครับ อืม ด้านหน้าเนี่ยเป็นลาดยาง อ่ะตรงนี้ มาดูนะเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็มีการปลูกหมากไว้ด้วย หมากก็ น่าจะมีอนาคตอยู่นะฮะก็ปลูกไว้ กันลม แล้วคือพื้นที่ตรงนี้ ก็ ว่างไว้ประมาณหนึ่งไร่ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ก็จะเอาลูกรังนะฮะเอาลูกรังเนี่ยมาลงก่อน ทำโคกก่อนนะครับเพราะดินเนี่ยเป็นดินก้นบ่อ ดินตรงนี้เป็นดินก้นบ่อนะครับ เราจะปลูกเลยก็ไม่ได้ถ้าดินมันแน่นมากนะครับ นี่ฮะมีพื้นที่ว่างตรงนี้ ตอนแรกว่าจะปล่อยให้โล่งไว้ทำสนามหญ้าไว้ แต่ว่าเดี๋ยว <laughs> ยังเสียดายโอกาสนะปลูกทุเรียนไว้ก่อนดีกว่า อันนี้ ต้นหมากนะครับที่อยู่ในแปลงของตรงนี้เป็นป่ากระโดนนะฮะ เป็นป่ากระโดนที่ปลูกกระโดนไว้ก็เลยแทรกแทรกหมากด้วย แทรกหมากแล้ว ปลูกหมากได้สองร้อยต้น นะฮะก็ ลงหมากแล้วครับตรงนี้ ก็ให้เขาไปเป็นป่าหมากป่ากระโดนไปอยู่ด้วยกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศเช้านี้ที่ไร่นะครับ กับ แปลงสวนทุเรียนกบชายน้ำพี่กบนะครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ อ่า เพิ่งเดินน้ำเข้ามาในนี้นะครับรถหมาก ก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ โอเคครับ